ห้องนอนหมา ทำไมดูดีขนาดนี้ เออแล้วถ้าเป็นห้องนอนแกนี่มันจะขนาดไหนกันเชียว
ก็ สิบเท่าของห้องนี้อะ
คุณผู้หญิงคะคุณผู้ชายมาแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวฉันลงไปรับเอง
ใหญ่มัดหมี่นะใหญ่มัดหมี่เมื่อก่อนนะจนจน ดูตอนนี้สิ เหนือกว่าฉันทุกอย่าง เติมหน้าก่อน คอยดูนะ ฉันน่ะจะแย่งผู้ชายของแกมาให้ได้ แล้วสุดท้ายบ้านหลังเนี้ยก็จะตกมาเป็นของฉัน
คุณผู้หญิงครับคุณผู้ชายจะประชุมด่วนอีกสองวันน่าจะกลับนะครับอ๋อแล้วคุณผู้ชายฝากความคิดถึงมาให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนขับรถมันคือหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
คนนี้สินะคือคุณผู้ชายอะ สวัสดีค่ะ เอ่อฉันคือลูกพี่ลูกน้องกับน้องมัดหมี่นะคะ ชื่อเบลค่ะ พอดีจะมาขออาศัยอยู่ที่นี่สักสองวันนะคะ
นี่ พี่เป็นคนมีมารยาทตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
โอ้ยน้องมัดหมี่แหมพี่เบลก็เป็นคนมีมารยาทแบบนี้มาตลอดปะ มาค่ะเดี๋ยวเบลช่วยยกนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
เฮ้ยพี่คะเบลเนี่ยไม่ได้อ่อนแอเหมือนน้องมัดหมี่เขานะคะ
ผมจัดการเองดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเบลช่วยยกค่ะมาค่ะ
นี่มันนี่เลย อย่าบอกนะว่า พี่ชอบเขาอะ
ทำไม กลัวเหรอ
หนูกลัวพี่จะหนักใจอะดิ
ฮะ แกต่างหากที่จะหนักใจ คอยดูนะ ในอีกสองวันเนี้ยเขาจะต้องชอบฉันอย่างแน่นอน โอ๊ย โอ๊ย มาค่ะเดี๋ยวเบลช่วยยกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้แม่บ้านไม่อยู่อาหารพวกนี้ผมเป็นคนทำเองครับลองชิมดูนะครับ
อืม ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้อะ
มัดหมี่ คุณพี่เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำกับข้าวให้เราทานเลยนะเก่งจะมาเรื่องมากอีกทำตัวเองกับเป็นคนให้เงินเดือนคุณพี่เขานะ
ก็หนูเป็น
หยุดพูดไปเลยฉันไม่อยากฟัง คุณพี่เขาตั้งใจทำกับข้าวให้เราเลยนะทำไมแกไม่รักษาน้ำใจคุณพี่บ้างเนาะ
ไม่ใช่นะครับคือว่าผม
งั้น พี่ก็กินเองดิ
ได้อยู่แล้วทำไม อ้าม
เป็นไงเผ็ดไหม
ไม่ ไม่เผ็ดเลยคุณพี่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
งั้นก็ดีเลยค่ะเพราะว่ายังมีอีกถ้วย นี่เลย กินให้หมดนะคะ
เชิญครับจานเนี่ยอร่อยจังหู้ครับ
ร่อยร่อยร่อยมากเลย
ที่รักกลับมาเมื่อไหร่คะ อืม รีบๆกลับมานะคิดถึงอ่ะ
พี่คะ เบลอะสงสารคุณพี่มากเลยค่ะ คุณพี่เนี่ยดีขนาดนี้ แต่ว่ามัดหมี่เขาก็ยังแอบมีชู้ลับหลังพี่อีกอะค่ะ
ฮะ อะไรนะ เป็นอย่างนั้นไปได้ไงอ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมอยู่แล้ว
ช่างเป็นพ่อพระอะไรแบบนี้ เห็นทีเราต้องใช้ไม้แข็งหน่อยละ พี่คะขอโทษนะคะที่เบลหักห้ามใจตัวเองไม่อยู่